ล็อกแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อย นี่ นี่เรียบร้อย <laughs> สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีวัยรุ่นสงครามทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Military Tycoon นะท่านผู้ชม ผมจะพามาเล่นเครื่องบินประจำซีซั่นนะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นเครื่องบิน คืออะไรวะ Gripen เหรอเป็นเครื่องบินประจำซีซั่นที่เท่าไหร่วะสามหรือเปล่า ผมก็เพิ่งได้มานะท่านผู้ชมเว้ยผมไม่ค่อยได้ทำภารกิจนะในภารกิจอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำเลย ก็เพิ่งสะสมแต้มได้นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยว่ามันจะโหดหรือเปล่า อยู่ไหนวะเครื่องบินเฮ้ย เฮ้ยผมไม่เห็น อยู่ไหน Gripen ผมอาจจะเห็นนะมันอาจจะผ่านตาเพราะว่าเครื่องบินใน map นี้ค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชม เอิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นละ อืม ทุกวันนี้ถ้าเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะเก็บตังค์อัปเกรดท่านผู้ชมเว้ยมันไม่ได้นะเราต้องเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้อง level up เว้ย มันค่อยจะมีแบบมีแบบอัปเกรดได้ประมาณนั้น เราต้องไปเล่นให้แบบเลเวลเครื่องบินมัน up อะเอาไปยิงพวก bot พวกอะไรก็ว่ากันไปยิงเครื่องบินชาวบ้านอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้ผมจะเล่นแบบเวลหนึ่งนะท่านผู้ชม อืม ไม่รู้จะเป็นยังไงเว้ย กด spawn มาเลยไปเครื่องบิน Gripen นะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะมี missile ทั้งหมดหกนัด แล้วก็มีกระสุนระเบิดแต่ปรับทิศทางไม่ได้นะแต่มันมีอีโมจิอะไรไว้อยู่ข้างเครื่อง <laughs> เนี่ยมีกระสุนระเบิดนะ ปรับทิศทางไม่ได้อันนี้รู้สึกเสียดายอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร อาจจะอ้างอิงมาจากของจริงใช่ไหม missile จะมีทั้งหมดหกนัดหรือเปล่า missile รู้สึกว่ามันจะวิงเวียงด้วยเวลายิงออกไป คุณดาวก็ไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่ายังไม่มาสักนัดเลยตอนนี้ ยิงไปหกนัดแล้วนะ นี่ไง cooldown นานมาก ไอ้ missile ยังไม่มามาละมาละสองสามลูกอ๋อมันจะมาไล่ๆเลี่ยกันนะผู้ชม นี่ฉันเจอเหยื่อแล้วด้านหน้าขับมุมนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ไม่รอดหรอก เอ้ยท่านผู้ชมผมเจอเหยื่อแล้วนี่ไงล็อกเป้า ยิงไปนัดแรก เอ๊ะทำไมเขาไม่ยิงพลุอ่ะท่านผู้ชม เอ๊ะเขายิงพลุแล้วท่านผู้ชม เราต้องเข้าไปใกล้ๆเพราะว่าพลุเขา cooldown แล้วก็สาดเต็มที่ เอ้า missile ผมมันไปตามพลุเขาเฉยเลยเว้ย แนวไหนวะเนี่ย ไม่นะ missile ฉัน ตอดไปตอดไปอันนี้ เอฟ สิบหก สีแดงนี่ว่า ตอดไปตอดไป ตอดไปตอดไปเฮ้ยเอาดิ เอ้ยได้อยู่นะท่านผู้ชมใช่ปะ อีกนัดเดียว อีกนัดเดียวมันจะล่วงแล้วโอ้ไม่ล็อกเป้าดิล็อกเป้าดิ มันไม่ล็อกเป้า ล็อกแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อย นี่ เห็นไหมแล้วก็ได้หนึ่งพันแต้มด้วยสำหรับ เลเวลเครื่องบินของเราเฮ้ยอันนี้ Spitfire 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 เอาดิ missile แรงหรือเปล่าวะ แต่ยิงหลายนัดอยู่นะกูจะร่วง เอ้ยเครื่องบินนายสีฉูดฉาดจังวะ ยิงเข้าไป คุณดาวอยู่ ท่านผู้ชมแต่เลือดผมลดไปเยอะแล้วนะผมโดนอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ ยิงเรียบร้อยสองคิวเน้นๆ ถือว่าโหดอยู่นะ แต่ทำไมไฟตรงนี้มันไม่ออกวะท่านผู้ชมมาตรงท้ายมัน <laughs> เออมันไม่ออกว่ะ โอ้ไม่ เอ้ยแล้วแกไปเจาะเครื่องบินไว้นั่นทำไมวะ ผมลองยิงนี่ท่านผู้ชมปัง ปังปังปัง เอา missile ทำไมไปมั่วจังวะเมื่อกี้ ปัง ไหนเอาปืนหน้าหน้าเครื่องบินเรายิงเฮ้ยปืนข้างหน้าแรงอยู่นะท่านผู้ชมเฮ้ย เอาดิปืนข้างหน้าเครื่องบินเราเฮ้ยมันล็อกเป้าอะไรมาด้านนั้น ทำไมกลางสงครามมันเงียบจังเลย เครื่องบินลำนี้มันเครื่องบินอะไรวะผมยิงไปสองลำแล้วเนี่ยสองสามครั้งแล้วเนี่ย แต่มันเครื่องบินอะไรอะ หรือผมมีอยู่แล้ววะ ผมจำไม่ได้ <laughs> มันคือเครื่องบินอะไร สีส้มเชียว ในเครื่องบินประจำซีซั่นเรามันก็โหดนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างเงียบนะ คนเขาไม่ค่อยออกรบกันแล้วเขาเป็นไหนกันหมดเขาไม่ทำอะไรกันแล้วโอ้ my god เอ้ยด้านนั้นเขากำลังทำอะไรวะนั่น โอ้ก็ทิ้งระเบิดเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ไม่ นี่โอ้โหเราจะยิงเครื่องบินนี้ได้ปะเรื่องเครื่องบินตระกูลนี่ถึกนะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเรียบร้อย อาศัยเราแป๊บเดียวเรา แตกแหกกระจาย บี สิบเจ็ด หรือเปล่าวะทำไมเขาโหดจังเลยเครื่องบินเราบางนะท่านผู้ชมประเภทเครื่องบินเจ็ตนี่จะเป็นเครื่องบินที่บางมากเครื่องบินเจ็ตก็หมายถึงแบบเครื่องบินสู้รบกันนะประมาณนั้น โอ้ไม่ โอ้โหทำไมเขาโหดจังอะเราต้องบินแบบไหนเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยเว้ยเขาใส่เราแป๊บเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นกระสุนระเบิดขั้นรุนแรงผมจะลักลอบไปข้างหลังแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วใส่ทีละนัดทีละนัด โอ้ไม่เอ้ยแล้วผมเจอเครื่องบินรบอะไรเนี่ยเฮ้ยเลือด เลือดลดแล้วท่านผู้ชม เลือดลดอู้ อู้อู้อู้ อ้าวร่วงแล้วเครื่องบินด้านนู้น ท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมี airdrop ว่ะ ผมมาเก็บ airdrop ดีป่ะเนี่ยอู้ผมโดนเครื่องบินลำนั้นไล่โอ้โห เฮ้ย บี สิบเจ็ด นายทำไมแรงจังเลย ผมว่า airdrop ตกด้านนั้นผมว่าต้องมีคนไปเก็บแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองบินไป สอดส่องดู แต่ระแวง บี สิบเจ็ด มากท่านผู้ชมก็จะใส่ผมเฮ้ยมีคนจอดว่ะ อันแน่ บี สิบเจ็ด แกจอดเหรอ เขามาเก็บ airdrop ท่านผู้ชมเขามาเก็บ airdrop จะไม่ให้แกได้หรอก นี่ <laughs> เอ้ยผมยิง บี สิบเจ็ดแตกแล้วท่านผู้ชมเอาดิ จะมีคนอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชม เขากำลังจะเก็บ airdrop ฉันไม่ให้แกเก็บ ฉันไม่ให้แกเก็บ <laughs> ถ้าเราเข้าไปในวงแล้วออกมาเวลามันจะนับใหม่นะท่านผู้ชมนี่นี่ เอ้ยเขาใส่ผม <laughs> เอาเรียบร้อยผมแตก <laughs> เออเขาได้ไปเถอะ <laughs> นี่คิวแต่เขาได้ไปนะท่านผู้ชม airdrop <laughs> เราก็เกือบร่วงเหมือนกัน เฮ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์อะไรเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ ยิง อืม เฮ้ยทำไมเขาถึกยังอ่ะ ถึกเหรอ ถึกเกินถึกถึกถึกโอ้ถึกจริงๆแต่มันเบานะ Gripen เนี่ย มันเป็นมันเป็นของรางวัลประจำ season ได้ยังไงวะทำไมมันไม่แรงเลยหรือเครื่องบินมันถึกวะ ไอ้ผมไล่ยิงกี่นัดแล้วเนี่ย ยังไม่พังเลยนะผู้ชม นี่ยิงไปโอ้โห ตามนานแล้วนี่ยังรอดอีกเหรอ ยิงไปเออเขาจอดละเรายิงไปซะไอ้แกจะเดินไปไหนเนี่ยแกจะเดินไปไหน แกจะเดินไปไหนแกจะเดินไปไหน <laughs> นี่ ท่านผู้ชม แกจะเดินไปไหนแกจะเดินไปไหน นี่เรียบร้อย <laughs> แกจะเดินมาทำอู้มาอีกแล้วท่านผู้ชม บี สิบเจ็ด โอ้โหเขาสาดมานิดเดียวเราก็เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยใครวะนั่นเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปขี่รถผ่านบ้านผมแล้วเขาโดน missile <laughs> ต่อต้านอากาศยาน แกมาทำอะไรที่บ้านฉันนี่ บี สิบเจ็ด อีกแล้วเหรอผมเจอ บี สิบเจ็ด แล้วท่านผู้ชมผมไม่สู้เขานะเอาตรงๆ อู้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 ยิงยิง <laughs> ไอ้ยิงเฉยเขามาบินผ่านบ้านผมทำไมฮะ เอาดิเอาดิยิงเข้าไปยิงเข้าไปแต่ผมก็จะไม่ผ่านบ้านเขาเหมือนกันนะเผื่อโดนสอย ยิงเข้าไปโอ้โหเขาจอดยิงผมแบบชิวๆเลยท่านผู้ชม เอ้ยแกคิดว่าแกถึกมากอ่ะ บี สิบเจ็ด แต่เขาก็ถึกจริงๆแหละ อู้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  แต่เขาสาดเราแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะล่อเขามาบ้านผมท่านผู้ชม อ้าวเขาไปไหนแล้วเขาจมทะเลแล้วเหรอ เอาท่านผู้ชมเขาจมทะเลแล้วแนวไหนวะเนี่ยนี่ไง ใช่ไหม เอาเขาขี่ในน้ำได้อีกเหรอ นี่ missile ผมยิงตามลงไปในทะเลเลย <laughs> นวัตกรรมใหม่ให้ตายเถอะพระเจ้า เอ้ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่นี่เฮ้ยกำลังจะมาปล้นแบงค์นี่หว่านะผู้ชม หรือเปล่าเอาเขาเขาไปปล้นแล้วนี่หว่าเขาจอดเครื่องบินไว้ด้านนอก เอ้ยแล้วเสียงอะไรใครยิงอยู่ไหนวะ มานะผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องบิน Gripen ของเรานะก็ถ้าใครอยากได้ก็มาทำภารกิจเอานะ ภารกิจประจำซีซั่นนะเก็บแต้มไปเรื่อยๆมันจะได้ที่ประมาณเลเวลสิบห้าหรือเปล่า ประมาณสิบห้านะมันจะค่อยปลดล็อกได้เออทำภารกิจตามที่มันบอกในแฟ้มนี่เออเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกแต้มมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเครื่องบินโหดกลางๆนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สำหรับเครื่องบินลำนี้ไปผมว่ามันไม่ค่อยแรงนะ แต่ก็ดีอยู่ท่านผู้ชมเครื่องบินประจำซีซั่นนะ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Gripen เราก็ถือว่าโหดระดับกลางๆไม่ได้โหดมาก ความถึกก็โอ้โหโดน บี สิบเจ็ด เรียบร้อยเลยโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ Gripen ของเรา โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย